สวัสดีครับทุกคน ก็หวังว่าจะยังรอดจากคลิป Phasmophobia กันอยู่นะฮะไงก็เถอะ วันนี้ผมจะมานำเสนอเป้าหมายในปี 2021 จนถึง 2022 แน่นอนครับว่าเป้าหมายของแต่ละคนมีไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เอาอย่างนี้ดีกว่า เข้าหัวข้อกันเลยแล้วกัน ผมยกตัวอย่างให้คร่าวๆนะอาทิเช่น ความรักการงาน สังคม และเงิน อย่างที่ผมบอกไปนะฮะ เป้าหมายของแต่ละคนมีไม่เหมือนกันนะฮะ หรืออาจจะเหมือนกันก็ได้ และแน่นอนครับว่าตัวผมนั้นก็มีเป้าหมายเช่นเดียวกัน ซึ่งผมได้ทำลงไว้ในสมุดเรียบร้อยแล้ว ก็ภาพก็ตามนี้เลยนะฮะ เป้าหมายของผมในปี 2021 และ 2022 นี่แหละครับคือเป้าหมายของผมที่ผมได้วางเอาไว้ แต่มันอาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ และแน่นอนครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ มันอยู่ที่การกระทำของตัวคุณเอง ถ้าคุณอ่านของผมไม่ทันก็ stop คลิปและย้อนกลับไปดูได้นะฮะใช่ เป็นไปได้พวกคุณทำสมุด planner ไว้ด้วยก็ดีนะฮะ แบบนี้ ของผมผมทำไว้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมบอกไว้ในคลิปนี้เลยว่าทุกวันอาทิตย์เวลา 1 ทุ่มเราจะเจอไลฟ์สดเกมกันไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรพวกคุณรอติดตามกันได้เลย ในท้ายคลิปนี้ยังไงก็ขอให้ทุกคนได้ประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่ต้องการนะฮะ และก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย